หลักโลหิตบทที่5ที่มาหลักโลหิต ดาวนี้สาวที่งามสักรานล้ำฟ้าแต่ปรากฏแววหม่นหมองตมตอมนางหนึ่งยืนหยัดอยู่ข้างประตูนางคือธิดาเจ้าของโรงเตี๊ยมเซียงโกหง และเป็นบุคคลที่เซี่ยวเอี้ยปรารถนาใคร่พบสักครา คำเสี่ยวเจียแทบโพกออกจากปากไปแต่พันสำนึกถึงศักดิ์ฐานะตนเองรีบกำกืนวาจาเอาไว้ในยามนี้จิตใจเซี่ยวเอี้ยบังเกิดรสชาตินานาประดังขึ้นจนบรรยายไม่ถูกเสียงโกหงกล่าวเสียงเย็นเยียบ แต้เหลา ผู้เฒ่าแซ่แต้ท่านนี้เป็นใคร จากคำเรียมหาแต้เหลาแสดงออกถึงการให้เกียรติแก่ทุกผู้คน แต่ซารีบกล่าวว่า เสี่ยวเจียเป็นแขกเรือผู้มาพักแรมนิสัยชมชอบหมาดังนั้นแวะเข้ามาดู อ้อเสี่ยวเอี้ยเกรงจะเป็นการเผยพิรุธรีบเบือนสายตาเบนห่างหันกายไปแซงเป็นชมดูหมาหัวใจกับเต้นระทึกแทบร้อนออกจากปาก แต่ซาน้อมกายกล่าวว่าเสี่ยวเจียถ้าไม่ได้ขี่ม้านานแล้ว ข้าพเจ้าไม่ชมชอบขี่อีก เสี่ยวเจียมีคำสั่งใดจะใช้สอย มีข่าวคราวของเสี่ยวเอี้ยหรือไม่ เสี่ยวเอี้ยสถานทางร่าง ตนในเพียงเด็กเลี้ยงม้าผู้หนึ่งเป็นเดรัจฉานน้อยที่ทุกคนหยามประนามพอเห็นเป็นผู้ไร้บิดานางไฉนไม่ลืมเลือนตน ตนคู่ควรกับการคะนึงนึกถึงสำหรับนางหรือเสี่ยวเอี้ยคิดไข้ล่ำร้องไปว่าข้าพเจ้าคือเสี่ยวเอี้ยแต่ตนก็มีกำลังขวัญกล่าวไป แต่ซาไสสะกล่าวว่า เสี่ยวเจียเราเฝ้าคอกม้าทั้งวันไหนเลยทราบข่าวคราว เขา คงไม่เป็นไรกระมัง โอ้เสี่ยวเอี้ยไปเด็กหน้าเวทนาหวังให้คนดีฟ้าย่อมคุ้มครองเสียงโกหงทอดถอนใจอย่างอ้อยอิงแต่ซากแอมาเบากล่าวว่า เสี่ยวเจียมันไม่คู่ควรกับการกังวลของท่านลืมเลือนไม่สบายใจเมื่อครั้งก่อนเถอะเสียงโกหงสีหน้ามองค้ำรันทด ยกมือตกแต่งผมเผ้าที่จอนหูส่งเสียงปานละเมอ เราคิดใคร่ลืมเลือนเขาแต่ไม่อาจลืมเลือนได้ เสี่ยวเจียนี่ไม่คู่ควรเลยเสียงโกหงเลิกคิ้วเดียวงามกล่าวว่า คนที่มีการแบ่งชั้นวรรณะ แต่เหลาท่านก็คิดเห็นต่อเขาเช่นผู้คนทั่วไปหรือ แต่ซาฝืนยิ้มอย่างข้ากวนกล่าวว่า ไม่แต่มันเป็นเพียงหนึ่งในเด็กกำพร้าที่อาภัพอับภาคเท่านั้น นั่นกลับไม่แน่นัก ในความเห็นของเสี่ยวเจียเล่า เขาเป็นมังกรในมวลมนุษย์เสี่ยวเอี้ยใจฐานหวั่นไหวอีกครามังกรในมวลมนุษย์ตนควรคู่กับคำยกย่องนี้หรือตลอดเวลาที่ผ่านมาบุคคลอื่นเห็นตนเป็นสุนัขตัวหนึ่งแต่นางกลับคิดเห็นเช่นนี้ คำมังกรในมวลมนุษย์ก้องกังวานอยู่สองหูเสี่ยวเอี้ยพันตกลงใจ ตนเองจะมุมานะสู่จุดสุดยอดไม่เช่นนั้นชั่วชีวิตนี้ไม่ขอพบพานนางอีกแต่ซาหัวเราะฮากล่าวว่า เสี่ยวเจียนี่นับเป็นสายตาปราดเปรื่องสังเกตวีรบุรุษออกได้เสียงโกหงหน้าแดงเรื่อกล่าวว่าแต่เหล่า ข้าพเจ้าหวังว่าท่านสามารถให้ข่าวคราวเกี่ยวกับเขาต่อข้าพเจ้าได้ เสี่ยวเจียท่านก็ทราบว่าเราไม่อาจสืบเสาะหา ข้าพเจ้าไม่เชื่อนี่อยู่เบื้องหน้าคนรู้แจ้งไม่กล่าววาจาโป้ปดแต่เหล่าท่านเป็นชนชั้นยอดคนผู้หนึ่ง แต่ซาหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยพันเห็นเสียงโกหงเพ่งตาสดใสกระจ่างไปยังเซี่ยวเอี้ยที่ด้านข้าง แต่ซาเข้าใจในบัดดลสาวเท้าถึงข้างกายเซี่ยวเอี้ยปลายตาบอกไว้ให้กล่าวว่า นายท่านชมชอบม้าเหล่านี้บ้างหรือไม่ เซี่ยวเอี้ยไม่กล้าเอ่ยปากเกรงเสียงโกหงจะจดจำซุ้มเสียงของตนออก เพียงรับคำดังอือหันกายออกจากคอกม้ากับสถานที่นี้เซี่ยวเอี้ยคุ้นเคยยิ่งพอออกไปภายนอกก็อ้อมมาหลังหน้าต่างเงี่ยหูฟังอย่างเงียบงันเสียงโกหงรอจนเซี่ยวเอี้ยจากไปจึงกล่าวว่า แต่เหล่าเรื่องของท่านปกปิดข้าพเจ้าไม่ได้หรอกแต่ซากล่าวอย่างแตกตื่น เรื่องอันใดเสียงโกหงเน้นเสียงว่า ท่านเคยลอบถ่ายทอดวิชาฝีมือให้กับเซี่ยวเอี้ยพลังการฝึกปือของท่าน ไม่เป็นรองผู้ใดในนาคร แต่ซาหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงกล่าวเสียงกระเซาเซี่ยวเจียนี่จะกล่าวอ้างอย่างไร ข้าพเจ้าประสบพบเหตุไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งล้วนเป็นยามเที่ยงคืนถูกหรือไม่ นี่ วางใจเถอะข้าพเจ้าไม่แพร่งพรายออกไปแน่นอนเมืองห้ามหงความจริงเป็นแดนชุมนุมมังกรพยัคฆ์หน้าผากแต้ซาปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมเสียงโกหงยิ้มไม่น้อยแต่แล้วสีหน้าเคร่งขรึมลงกล่าวว่า แต่เหลาเขาย่อมต้องมาหาท่าน ข้าพเจ้าหวังให้ท่านถ่ายทอดบอกต่อเขาว่า อย่าได้ย่ำยีตัวเองข้าพเจ้าวาจาประโยคต่อมาไม่ได้กล่าวออกแต่นี่นับว่าเด่นชัดยิ่งนางรักใคร่เซี่ยวเอี้ยแล้วเซี่ยวเอี้ยไม่สามารถรับฟังสืบไปอีกปีกตัวกลับห้องพักมาอย่างเงียบงันล้มกายลงบนเตียงขบคิดอย่างเงียบงันที่ยากรับไว้คือน้ำใจจากโฉมสคานตนต้องคำนึงถึงอนาคตการแล้วที่สร้างความลำบากยากใจแก่ตนคือชาติกำเนิดที่มืดมนเป็นปริศนาและท่าทีที่ลึกลับสุดอย่างคาดของมารดาเกี่ยวกับร่องรอยของมารดาเซียวเอี้ยพอจะคลายใจได้ทางนี้เพราะตนทราบว่ามารดาเป็นยอดฝีมือท่านหนึ่ง ตอนนี้ปัญหาที่ยุ่งยากใจคือจะต้านรับอสุรกะผ่านทางอย่างไร พลังฝีมือของมันสูงเยี่ยมยิ่งหากมันไม่ปล่อยปละละเว้นตนก็มิอาจหนีรอดจากเงื้อมือมัน หรือจะอาศัยในนาคร1 เดือนแล้วกลับไปให้คำตอบแก่มันจริงๆหลายปีมานี้เซี่ยวเอี้ยฝึกปือฝีมือกับแต้เล่าเตียแม้ปรับได้รากฐานแต่หากจะได้ล้ำเหนือสามัญชนยังห่างไกลมากนัก เพียงด้านกำลังภายในก็เป็นจุดอ่อนอย่างยิ่งยวดแต่เล่าเตียบอกให้ตีความเคล็ดวิชาฝีมือ หากแตกฉานก็บรรลุถึงขั้นสูงล้ำ แต่ท่านห้ามไม่ให้ตนแพร่งพายวิชากระบวนท่าของท่านออกไปกล่าวไปกล่าวมาตนยังคงเป็นผู้คนธรรมดาที่ปราจากพลังฝีมือจะเริ่มต้นฝึกปรือกันใหม่หรือ อาจารย์เลิศล้ำอยากใฝ่ฝันหามีแต่ดูวาสนาปาฏิหาริย์เซี่ยวเอี้ยไม่อาจฉุดหลังตัวเองจากภวังค์ความคิดอันสับสนนี้สร้างความแค้นใจแก่ตนยิ่ง ในยามนั้นเองประตูห้องถูกผลักเปิดออกเงาร่างสายหนึ่งถลันวูบเข้าห้องมาเซี่ยวเอี้ยสถานใจวูบพลิกกายลงจากเตียงและเห็นบุรุษกลางคนลักษณะคล้ายพ่อค้าวานิชผู้หนึ่งยืนตะงานอยู่ข้างโต๊ะต้องโพ่งว่า ท่านเข้าห้องผิดพลาดแล้ว หาไม่ได้อย่างนั้นท่านเรามาหาเจ้าเซี่ยวเอี้ยสถานใจอย่างรุนแรงกล่าวว่า พวกเราไม่รู้จักมักคุ้นมาก่อน เจ้าจดจำซุ้มเสียงเราไม่ออกเซี่ยวเอี้ยเข้าใจในบัดดลผู้มาคืออคุรกะผ่านทางที่ตกแต่งปลอมแปลงรูปโฉมจึงกล่าวว่า มีเรื่องใดจะสั่งสอน เจ้าติดตามเราออกจากนาคร ไม่ต้องการสืบเสาะหาคนอีกแล้ว มีโอกาสอยู่คราหนึ่งอาจบางทีสามารถพบคนที่ต้องการหา โอกาสอันใด ออกจากนาครแล้วค่อยว่ากล่าวกัน เราจะรอเจ้าในห้องหลังทางช่วงหลังของโรงเตียมเบแกเตียมตระกูลเบเจ้าติดตามไปโดยเร็วที่สุดตกลงอาคารุกะผ่านทางหันกายออกจากห้องเซียวเอียรอระบายลมหายใจอย่างโล่งอกไม่ทราบว่าโอกาสที่อาคารุกะผ่านทางเอ่ยถึงจะเป็นโอกาสใด ขอเพียงออกจากนาครเท่ากับห่างไกลจากแต้เล่าเตียดังนั้นเซียวเอียจ่ายค่าที่พักออกจากนาครทันทีตลอดลายทางหัวสมองไม่อาจสลัดเงาร่างเซียงโกหงไปได้เมื่อถึงโรงเตียมเบแก่เตียมก็หาระกะผ่านทางพบได้อย่างง่ายดายทั้งสองปิดประตูห้องเซียวเอียลบยาปลอมแปลงรูปโฉมออกฟื้นฟูโฉมหน้าแท้จริงรับประทานอาหารพางสนทนาไปพางเซียวเอียพวกเราพรุ่งนี้เช้าจะเริ่มออกเดินทางรุดสู่ช่างเล้งกกหุบเขามังกรหมอบ หมายถึงหุบเขามังกรหมอบในเทือกเขาบูเร้งสัว ไม่ผิดแม้แต่น้อยซึ่งนั่นเป็นสถานที่ตั้งหวยปั้งหลักโลหิต ถูกต้องเซียวเอี้ยพุ่งพ่านใจยิ่งนักหลักโลหิตหวยปั้งนามอสถานขวัญนี้เซียวเอี้ยได้ยินผู้คนกล่าวอ้างถึงไม่น้อยแต่ไม่เคยมีโอกาสพบเห็นนั่นหาใช่ที่ซึ่งทุกผู้คนล้วนไปได้ บัดนี้อนุกะผ่านทางกลับเสนอให้รุดสู่หุบเขามังกรหมอบ นับเป็นเรื่องคาดฝันไม่ถึงมาก่อนเซียวเอียกล่าวอย่างลังเล ข้าพเจ้าไปได้หรือ เจ้าจะปลอมแปลงเป็นเด็กรับใช้ของเราติดตามเราเข้าหุบเขาไป ไปที่นั้นทำอะไร ชมดูพิธีช่วงชิงตำแหน่งยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินเซียวเอียเบิกตาจนกลมกว้างนี่นับเป็นเรื่องคึกครื้นที่ชั่วชีวิตของตนไม่เคยประสบมา นักสู้สามัญผู้หนึ่งคิดชมดูพิธีช่วงชิงตำแหน่งยอดมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินยังทำไม่ได้ แต่ตนยังไม่มีฐานะเป็นนักสู้สามัญเซียวเอียเคยได้ยินผู้คนกล่าวว่าชื่อฉายาพอจารึกบนหลักโลหิตก็นับเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน ต้องเตรียมตัวรับการประลองอยู่ทุกขณะจิต ผลแพ้ชนะจะชี้ขาดว่าสมควรรับตำแหน่งต่อหรือสูญเสียตำแหน่งไปเท่าที่ทราบมายอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งยุคนี้เป็นผู้รักษาตำแหน่งไว้เนิ่นนานที่สุดนับแต่ปรากฏหลักโลหิตขึ้นขณะขบคิดก้าวอย่างตื่นเต้น มีคนขอท้าทายประลองกับบอสสัวเป้าจู้ประมุขป้อมไร้เทียมทานผู้เป็นยอดมืออันดับหนึ่งประจำยุคนี้ อากะผ่านทางพงโอยสะกล่าวว่า มิผิดเทียบบูริมได้แจกจ่ายออกเชิญชวนนักสู้ทั้งแผ่นดินตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว ผู้ท้าทายประลองเป็นใคร ผู้ยิ่งใหญ่ประจำดินแดนฟ้าทักษิณหมุยเยี่ยมกงจอมเฒ่าคราวงามโง่แป๊ะกึ่งเซียวเอียไม่มีประสบการณ์ในวงนักเลงฉายาจอมเฒ่าคราวงามโง่แป๊ะกึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่สามารถมีคุณสมบัติช่วงชิงตำแหน่งยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินย่อมต้องเป็นยอดฝีมือสูงสุดถามสืบไป พิธีจะเริ่มเมื่อใด เที่ยงตรงของวันมะรืน พวกเราพรุ่งนี้จะออกเดินทางตั้งแต่เช้า จดจำไว้นับแต่นี้เจ้าต้องเรียกเราเป็นจู้หยินนายใช่แล้วเจ้ามีชื่อแซ่ว่าอะไร ข้าพเจ้าถูกเรียกเป็นเซี่ยวเอี้ยเอี้ยน้อยหามีแซ่ไม่ ประหลาดแท้เจ้ากลับไม่มีแซ่เมียเล่าผู้คนในนาครจึงเรียกเป็นพันก้ำกืนวาจาไว้คำเดรัจฉานไม่ได้กล่าวออกนี่เป็นปมด้อยที่สร้างความอัปยศอดสูแก่เซี่ยวเอี้ยที่สุดสีหน้าพันแปรเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวสองตาแดงฉานไป อากรกะผ่านทางทราบว่าวาจาประโยคนี้กระทบกระเทือนใจเซี่ยวเอี้ย ดังนั้นหัวรอกกบเกลื่อนหันเหหัวเรื่องว่า เจ้าทราบต้นต่อความเป็นมาของหลักโลหิตหรือไม่ มิทราบได้ ความจริงไม่เรียกเป็นหลักโลหิตหากแต่เรียกเป็นบูสื่อเจียซีดานักสู้เมื่อ60 ปีก่อนตงง้วนโง่เล่าห้าเท่าแห่งตงง้วนตงง้วนหมายถึงดินแดนภาคกลางของจีน ชุมนุมกันในภูเขามังกรหมอบมิทราบเป็นความคิดผู้ใดกับเสนอให้ทดสอบฝีมือกันและกันสลักชื่อฉายาผู้ชนะลงบนหลักศิลาก้อนหนึ่งผลสุดท้ายเท่าอันดับแรกเจ๊กเอี้ยงจื้อได้ชัยจารึกนามเป็นอันดับแรกภายหลังห้าเท่ากำหนดให้ประลองฝีมือปีละครั้งหนึ่ง3 ปีแรกล้วนเป็นเจ๊กเอี้ยงจื้อได้ชัยชนะอ้อ อาครุกะผ่านทางเราสืบไป ตอนแรกเป็นการวิเคราะห์พลังฝีมือกลับกลายเป็นการช่วงชิงชื่อเสียงเกียรติภูมิในการประลองครั้งที่4เท่าอันดับ3ง่วนงวนจื้อหักหานกับเจ๊กเอี้ยงจื้อ2 วัน 2 คืนจนเจ๊กเอี้ยงจื้อโลหิตหลังแท่นศิลาใต้หลักดังนั้นง่วนงวนจื้อได้จารึกนามเป็นบุคคลที่2ภายหลังง่วนงวนจื้อสำนึกผิดว่าเป็นการทำไม่บังควรเพราะคำเกียรติภูมิ กับต้องปิดโปงสหายสนิทที่คบหามาหลายสิบปีในปีที่5 4เท่าชุมนุมกันใหม่ ง่วนงวนจื้อก่ออัตวิบัติกรรมบนแท่นศิลานับแต่นั้นอีก3 เท่าปีกตัวเร้นกายไม่ปรากฏขึ้นในวงนักเลงอีกเสี่ยวเอียอดกล่าวไม่ได้ นับว่าชื่อเสียงอันจอมปลอมทำลายคนจริงๆภายหลังเล่า ภายหลังชนชาวบุริมลอกเลียนแบบฉบับของห้าเฒ่าแห่งตงหวน หวังว่าสามารถจารึกนามบนหลักศิลาครั้นแล้วกลับกลายเป็นการช่วงชิงตำแหน่งยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน ตลอดเวลาที่ผ่านมามิทราบมียอดมือพลีชีวิต ในภูเขามากมายเท่าใด หลักโลหิตจึงถูกขนานตั้งขึ้นเพราะเหตุนี้ โอ้ นี่เป็นเรื่องน่าหวั่นหวาดนัก อาคุกะผ่านทางเค้นเสียงว่า มีอันใดน่าหวั่นหวาด นี่เป็นเป้าหมายสุดสูงที่นักสู้ผู้หนึ่งใฝ่ฝันปรารถนาต่างหากเซียวเอี้ยเริ่มสังเกตนิสัยใจคอของอารุกะผ่านทางออกมันนับเป็นบุคคลอันน่าสะพรึงกลัวเห็นมรสุมโลหิตเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ อารุกะผ่านทางเอ่ยสืบต่อ แต่ครั้งนี้เราจะรุดไปฐานะผู้ชมดูพร้อมกับสืบเสาะหาคน เราคาดคะเนว่าฝ่ายตรงข้ามคงเดินทางไปร่วมด้วย ที่แท้ชายชราที่ท่านต้องการหามีฉายาอันใด ข้อนี้เจ้าไม่ต้องถามไถ่ เซียวเอี้ยอึ้งไปชั่วขณะแล้วกล่าว ในการประลองฝีมือช่วงชิงตำแหน่งจำกัดให้คนคนเดียวท้าทายประลองหรือ ไม่แน่นักผู้ชมการต่อสู้หากมีคนท้าทายประลองผู้รับตำแหน่งมิอาจบ่ายเบี่ยงปฏิเสธ อย่างนั้นนับเป็นเรื่องสนุกสนานแล้ว แน่นอนเรื่องสนุกสนานเกี่ยวกับการหลั่งโลหิต มิอาจไม่หลั่งโลหิต อาคุกะผ่านทางเน้นเสียงว่า นอกจากคู่ประลองมีคนหนึ่งยอมรับพ่ายแพ้ก็จะเลี่ยงผลจากความตายได้ มิทราบต้องมีคุณสมบัติใดจึงเข้าร่วมพิธีเช่นนี้ได้ ต้องมีความสามารถผ่าน3ด่าน ผ่าน3ด่านมิผิดเท่ากับเป็นการทดสอบวิชาฝีมือ3ครั้งหากไม่มีความสามารถเพียงพอก็จะถูกกีดกันออกมาเซียวเอียตะกุกตะกักว่า อย่างนั้นข้าพเจ้า เจ้าจะเข้าร่วมในฐานะผู้ติดตามรับใช้เรา ผู้เฝ้ารักษา3ด่านเป็นบุคคลชนชั้นใด นั่นเป็นภาระหน้าที่ของยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งยุคจัดมอบหมายต่อบริวาร หมายความว่าเป็นภาระหน้าที่ของคนในป้อมไร้เทียมทานถูกต้องรีบรับประทานแล้วพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าจะได้ออกเดินทาง บูเร้งสัวอันลกล้างวังเวงปรากฏชนชาวบุริมจำนวนสุดขนานับขึ้นเร่งรุดสู่เขามังกรหมอบช่างเล้งกก อาครกะผ่านทางสวมใส่อาภรณ์ใหม่เอี่ยมละออดุจผู้ร่ำรวยภูมิฐานเซียวเอี้ยปลอมแปลเป็นเด็กรับใช้ติดตามอยู่ทางด้านหลังตลอดลายทางพบผ่านแต่ชนชาวบุริมในลักษณะต่างๆครอบคลุมทั้งหลงจีนนักพจน์แม่ชีฆราวาสและบุรุษสตรีเซียวเอียพลันเกิดความคิดหนึ่งวูบขึ้น มารดาจะมาหรือไม่ หากสองแม่ลูกสามารถประสบพบในที่นี้นับเป็นเรื่องอันน่าดิ่งโรดยินดีพอได้คิดบังเกิดความกระตือรือร้นขึ้นแต่แล้วฉุกคิดว่ามารดาปลีกตัวเร้นกายไม่คบหากับผู้คนทั่วไป กอบกับเมื่อเกิดเรื่องในนาครบุริมนางเป็นเป้าหมายที่ป้อมไร้เทียมทานไล่ล่าติดตาม มารดาย่อมไม่ปรากฏกายกลางชุมชนสร้างความท้อแท้ใจขึ้นมาประมาณยามสนธยามาถึงนอกเขามังกรหมอบปากหุบเขาถูกปิดตายได้แต่ค้างแรมในดงไม้นอกหุบเขา วันรุ่งขึ้นหมอกอรุณพึ่งสลายคายปากหุบเขาก็ปั่นป่วนวุ่นวายที่แท้ปากหุบเขาเปิดให้ผ่านเข้าแล้ว อากุกะผ่านทางกับสงบเยือกเย็นยิ่งกัดกินเสบียงกลางกับเซี่ยวเอี้ยอย่างแช่มช้ารอจนนอกหุบเขาเริ่มสงบลงผู้คนส่วนใหญ่ล้วนเข้าหุบเขา เพียงหลงเหลือผู้ไม่สามารถผ่านด่านได้ประมาณ 30-40 คนจึงผุดลุกขึ้นกล่าวว่า พวกเราจะเข้าหุบเขาแล้วเซี่ยวเอี้ยติดตามอยู่ด้านหลังอรุกะผ่านทางสาวเท้าไปยังป่าหุบเขาจิตใจพุ่งพ่านดานเดือดวันนี้ผู้ได้รุดมาล้วนไม่ใช่ชนชั้นไร้นาม จะกล่าวได้อย่างเต็มปากว่าเป็นการชุมนุมยอดฝีมือของบูริมตงหวน เมื่อมาถึงป่าหุบเขาและเห็นทางหุบเขาสายหนึ่งอยู่ระหว่างกลางยอดเขาสูงตะงานสองลูกกว้างประมาณวาเศษทอดยาวเหยียดลึกเข้าไปชายชราท่วงท่าฮึกเหิมเหี้ยมหาญสามคนยืนเคียงบ่าเคียงไหลอยู่กลางทางหุบเขา เอากระผ่านทางกล่าวเบาๆนี่เป็นด่านที่หนึ่งเซี่ยวเอี้ยใจเขม็งตึงเครียดขึ้นมามิทราบอารุกะผ่านทางจะทะลวงผ่านได้อย่างไรในยามนั้นสตรีชราผมขาวโพลนนางหนึ่งมือยึดถือไม้ถามุ่งหน้ามาอาคารุกะผ่านทางเบี่ยงกายเล็กน้อยให้สตรีชรานางนั้นล่วงหน้าไปก่อนสตรีชรานางนั้นกวาดตามองคนทั้งสองประกายตาวูบว่าคุกคามคนจนเซี่ยวเอี้ยโอสิวกายหนาวเหน็บมิได้รู้สึกว่าสตรีชรานี้มีพลังการฝึกปือลึกล้ำนัก จากประกายตาของนางขายเคยประสบพบมาสร้างความสถานหวั่นไหวแก่เซี่ยวเอี้ยแต่นึกไม่ออกว่าเคยพบเห็นจากที่ใด สตรีชรานั้นผงกศีรษะให้จากนั้นสาวเท้าเข้าหาสามชายชราที่รักษาด่าน ไม่กล่าวว่าอะไรเปลี่ยนไม้เท้ามาถือที่มือซ้ายกระแทกฝ่ามือขวาใส่ชายชราที่กึ่งกลางกระแสพลังภายในทะลักทลายไปเป็นที่น่าแตกตื่นสถานขวัญชายชรานั้นย่อกายลงพลิกฝ่ามือทั้งสองดันออกต้านปะทะเสียงระเบิดดังขึ้นโครมใหญ่ชายชรานั้นถอยกายไปครึ่งก้าวรีบเบี่ยงกายเปิดทางให้กล่าวว่า เชิญได้